ลูกศรเขาชี้ให้เดินขึ้นโยโอ้ไม่ ว้าวกระโดดไปแล้วก็ ว้าว เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Kirby and the Forgotten Land ครับผม สำหรับตัวทดลองกับตัวเต็มที่ให้เล่นเนี่ยเหมือนว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะไม่แตกต่างมันจะมีแมปประมาณนี้เว้ยให้เคลื่อนที่ไปได้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าข้างหน้าเป็นแมปที่ผมเคยเล่นแล้วเนี่ยผมก็จะข้ามไปเลยนะ โอเคซึ่งแมปนี้เป็นแมปที่ผมเคยเล่นแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แตกต่างเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน พอเข้ามากินเค้กตรงส่วนตรงนี้แล้วเนาะแล้วก็ทางด้านนี้มันจะมีของซ่อนอยู่อ่า ว้าวแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมไม่รู้นะตอนเล่นทดลองนะ พอเล่นสองรอบแล้วมันก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้แบบผมเล่นตัวทดลองเนี่ยผมไม่รู้เว้ยจริงๆตรงนี้มันเข้าได้ อ่าก็จะมีเงินมีกระป๋องโซดาซ่อนนะ โอเคแล้วก็จะขึ้นมาตรงส่วนนี้เลยนะแล้วก็จะมีของตรงนี้ซ่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางแบบให้ลงมาเลย เขาบอกว่า collection figure เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะก็ประมาณว่าเป็นของสะสมนั่นแหละ ไอ้ยา นี่ไง โอ้โห แล้วถ้าเกิดว่ากด Y เนี่ยก็จะสามารถดูได้นะว่าเราเนี่ยเคลียร์ด่านไหนไปแล้วบ้างด่านที่ผมเคลียร์ไปก็จะเป็น Downtown Grassland นะบินกันต่อเลย ด่านนี้น่าจะยังไม่เคยเล่นนะ เออใช่จริงด้วยนะมามามาเรามาเริ่มกันที่ด่านนี้เลยนะเพราะถ้าเกิดว่าแบบเป็นตัวทดลองเนี่ยมันจะเจอบอสลิงเว้ยดูดมา ไม่ เอออ่าได้ไฟมาแล้วเว้ย มาดูซิ skill ไฟ skill ไฟเหมือนว่าจะพ่นไฟนะ
Yes!
สุดยอดนะแล้วถ้าเกิดว่ากดชาร์จ skill ไฟจะสามารถหมุนได้รอบตัวนะพ่นไฟไปแล้วก็เดินไปได้ด้วยนะโคตรโกงเลย ตัวสปริงได้หรือเปล่า ตัวสปริงกินแล้วไม่ได้อะไรนะ เฮ้ยมีระเบิดด้วยว่ะ เย้ ได้เงินเพียบเลยเสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ พยายามจะหาของให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันเนาะ โอเค เลือกที่จะฉีกออกมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตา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 ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบถอดใจไปแล้วนะเลือกที่จะฉีกออกมาทางด้านขวานะเพื่ออะไรฮะนี่ นี่ไงเราเพื่อมาโจมตีศัตรูจากด้านหลังนะเรานี่มันเลวร้ายจริงๆเลยแล้วก็ดูด ชึบ แล้วก็จะสามารถเปิดอันนี้ได้เรียบร้อยนะ ย่ะแล้วก็มาอันนี้ อ๋อมันก็จะเป็นสวิตช์เว้ยเพื่อที่จะอะไรเนี่ยพุดดิ้ง พุดดิ้งเพิ่มพลังนะไอ้เจ้าพวกหมาจิ้งจอก กระจอกนะ เรียบร้อยนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะแล้วก็ตรงนี้จะมีสมบัติซ่อนอยู่ กด A เพื่อเปิด ไม่ใช่สมบัตินะแต่ว่าเป็นเพื่อนเรานะ ด่านนี้ผมจะต้องตามหาเพื่อนให้เจอสี่ตัวนะ ว้าวปรับมุมไม่ได้อะได้แค่มุมเฉียง เออ เงินตรงนี้ต้องเป็นของผมแล้วก็บินไป เสร็จแล้วก็เข้าประตูพอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับเฮ้ยจุดไฟได้หรือเปล่า เหมือนว่าจะมีแก๊ส ไอ้ยะ พ่นไฟได้จริงๆด้วยนะ เอ่อกระโดดข้ามกระโดดข้ามไปไม่ได้นะ มันล็อกไว้ให้มาทางด้านนี้นะแล้วก็มาตรงนี้เลยว้าวแล้วก็ชึบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือ
Come on.
บ้าจริงๆเลยผมนี่มันคือเคอร์บี้นักสะสมเหรียญพ่นไฟไป แล้วก็กระโดดข้ามมาด้านบนจะมีเหรียญเขียวอยู่ชึบแล้วก็ปล่อยลมไปอ่ะเริ่มชำนาญแล้วเว้ยแล้วก็พ่นไฟไปไฟไปแล้วก็จะมีเหรียญโผล่แล้วก็เผ็ดย่างไปดีครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะขึ้นเครื่อง แล้วก็มาตรงนี้นะ ชึบเหยียบไปประตูก็จะเปิดนะก็จะได้ figure นะแล้วก็บินมาตรงนี้ช็อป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 แล้วก็ พ่นไฟไปเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนว่าผมจะเจอท่าไม่ตายโดยไม่คาดหมายแต่ละตัวท่าไม่ตายก็ไม่เหมือนกันเว้ย โอ้โหอันนี้แบบกระโดดไปแล้วพุ่งเป็นไฟ บอกเลยว่าโคตรเกรียน นี่ไง จึบแล้วก็บินกลับมาฮัลโหลได้บอกเลยว่าโคตรได้จังหวะนี้พุ่งไป พุ่งไปเลยครับผมจังหวะนี้เอ้ยชึบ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 แล้วก็ อื้อ ชึบแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนว่าด้านบนจะมีที่ซ่อนเหรียญนะมาอยู่กับผมนะบอกเลยว่าไม่พลาดหรอกนะเหรียญเนี่ย แล้วก็ลงมาโอ้เจอเพื่อนซ่อนนะเอาเดี๋ยวนะ เออเพื่อนสี่ตัวผมเก็บได้สองตัวหรือว่าด่านยังไม่จบวะ ไม่รู้นะเพื่อนมีตั้งเยอะพลาดไปสักคนสองคนไม่เป็นไรหรอก นี่ไงไปไปแล้วเอาเดี๋ยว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 ฮัลโหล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 เดี๋ยวไม่ทันแล้วก็มาวันนี้นะอ่า ยานีโออาร์มสตองไซโคเจ็บอาบทับทองแล้วก็มาตรงนี้นะเพื่อนตัวที่สามนะเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนออกกำลังกายหายาก แล้วก็เข้าประตูไปแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็ พุ่งไปดีครับผมเฮ้ย เออเอ้าฮัลโหล ไม่ใช่สิ ไม่ได้อยากจะทำอย่างนี้อยากจะแบบพุ่งชนกับมันอ๋อกดไว้ ไม่ใช่สิโอ้กดผิดเออไม่เป็นไรกินบันไดมา โอ้เดี๋ยวนะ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  เออ ถอดก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอถอดก่อนนะแล้วก็มากินอันนี้ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเป็นบันไดแล้วมันจะกินอาวุธไม่ได้นะ ไปเลยเคอร์บี้บันได <laughs> เคอร์บี้บันไดก็มาจังหวะนี้แล้วก็มาตรงนี้นะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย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 เหมือนว่าจะหันตรงไม่ได้นะแล้วก็มาตรงนี้เออโขกไปหนึ่งทีนะแล้วก็มาตรงนี้นะ จึ๊บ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 จะเอาเคอร์บี้รวมกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะค่อยๆไปนะเคอร์ เคอร์บี้บันได ทับให้แบนไปสิเออแล้วก็มาตรงนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่าจะมาทุบปัง แล้วก็ตรงนี้จะต้องปลดล็อก แล้วก็มาบนนี้มาบนนี้แล้วก็มาตรงนี้นะดีนะที่แบบผมกลับไปเอาตัวไฟมา ไม่งั้นนี่ผมอด figure ตรงนี้แน่เลย เอออะไรอ่ะมีเครื่องหมายกากบาทเป็นจุด landmark เหรอ ทุบดิ อ๋อฮอฮอฮอ ผมจะมาพ่นไฟตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้แล้วก็มาบนนี้แล้วก็ไอ้ช็อปไปเลยปืนใหญ่ไซโคอัมสตรองเจ็ตโคอัมสตองเอานี้เริ่มเรียกชื่อไม่ถูกแล้วแล้วขึ้นมาตรงนี้ครับผม อ่าแล้วก็มาช่วยเพื่อนนะ เย้ช่วยเพื่อนครบสี่ตัวแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องสมบัตินะที่จะให้เงิน แล้วก็มาตรงนี้ชึบเนี่ย เอ่อถ้าไปเรื่อยๆก็จะได้อะไรมาเมื่อกี้เหมือนว่าจะได้ของกินเพิ่มเลือดมานะแล้วก็ล่วงมาตรงนี้ปึ๊บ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 อ๋อนี่ไงมันจะกลับมาที่เดิมนะ ก็ไม่ต้องลงไปก็ได้ชา เออมาแกต้องเป็นเหยื่อของฉันแล้วแหละว้าวคือมันจะสามารถปล่อยใบมีดไปได้อะซึ่งแบบมันจะแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยปึ๊บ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 ประมาณนี้ หรือว่าจะปล่อยแล้วให้มันเด้งกลับมาเลยก็ได้นะยังไม่เจอบอสลิงเลยวะ แล้วก็ช่วยเพื่อนได้แปดตัวไม่นะ
Oh, man.
แล้วด้านล่างเหมือนว่าจะมีดาวปริศนาเพื่อนที่เราช่วยไว้อะเหมือนว่าจะพบ area ปริศนาเว้ยซึ่งมันอาจจะมีของหายากอยู่
Come on!
อ๋อประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอ้เย โอ้เย แล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็อือ ไม่นะปึ๊บเรียบร้อยนะแล้วก็ชึบทันไหมทันอยู่นะ โอเค พอเสร็จแล้วมันก็จะมาตรงนี้นะแล้วก็ปึ๊บไปดีครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็ ย่า แล้วก็ด้านหลัง ชึบแล้วก็กระโดดข้ามมาเลยเฮ้ยเร็วๆเร็วๆสิเคอร์บี้โอ้ยเดี๋ยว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 เคอร์บี้เดี๋ยวนายจะล่วงไปนะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ชึบ oh my god โอ้ได้อยู่นะ แล้วก็ข้ามไปโซนต่อไปเลย เหมือนว่าตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้ว oh my god เอ้ยแล้วเร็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 วเรียบร้อยนะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ชึบชึบชึบแล้วก็ไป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  สามสิบสามวิชึบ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 แล้วก็ยังไม่หมดนะแล้วก็ด้านบนชึบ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  อ๋อเอานี่ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห สุดท้ายหรือยังชึบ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 แล้วก็ดาว เย้ Rare stone โอเคลองมาตรงนี้ดูซิมีเวลาให้ทั้งหมดสามนาทีสามสิบวินะอ๋อผมเข้าใจแล้วเว้ยทุกคนเราไม่ต้องแบบไปเดินเหยียบก็ได้นะ เออเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็นี่ไงปล่อยระเบิดไปก็ได้เนี่ย ปึ๊บมาแล้วก็ปึ๊บ โอ้ my god แล้วเด้ อ่าเรียบร้อยนะเพราะถ้าเกิดว่าเดินไปเหยียบเองเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ทันอ่ะ ปึ๊บอันที่หนึ่ง อันที่สอง อ๋อเหรอ อันที่สามโดนดีวะ บ้าจริงนี่ตัวผมแทบจะไม่มีความแม่นเลย อ้าวเจ้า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 ไปแล้วถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยเหมือนว่าสวิตช์มันจะกลับมาใหม่หรือเปล่า เร็ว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 เรียบร้อยนะลงไป แล้วก็มีหมาอยู่จับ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 ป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 ับเอ้า จบแล้วเหรอสั้นจังวะ โอเคกลับมาที่โปสเตอร์ตรงนี้กันดูนะผมจะลองพ่นไฟดู ใช่ว่ะเรียบร้อยนะ โอเคไปลุยกันต่อเลยผมว่าด่านข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นบอสนะเลือดไม่เต็มด้วยนะ เออแม่นน่าจะโอ้ย เดี๋ยวนะเจ้าแมนพ่นไฟไป เรียบร้อยนะตอนนี้ผมว่าน่าจะกินได้นะโอ้ย มาให้ฉันกินซะดีๆนะกระโดดแล้วยิง ไอ้ย่าถ้ากระโดดแล้วยิงเนี่ย มันก็จะประมาณนี้เว้ย ยิงเลยก็ได้นะปึ้ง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 หรือว่าจะชาร์จยิงก็ได้ ว้าว ถ้าเกิดว่ายิ่งชาร์จนานเนี่ย มันก็จะยิ่งลูกใหญ่ เย้ อ๋อนี่ไงจะมีเพื่อนเราซ่อนอยู่เว้ย เรามาช่วยนายแล้วเพื่อน save เพื่อนไปได้หนึ่งคนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาบนนี้นะแล้วก็ขึ้นไปเลย พอขึ้นมาแล้วโอ้โห อ๋อนี่ไง บอกเลยผมมีฮาคิ ฮาคิสังเกตของผมมันตื่นแล้วเว้ยชึบ อะไร อะไร เงิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยิงหินได้หรือเปล่า นี่แหละฮาคิผมบอกว่าให้มาตอนนี้อ้าวพลาด พลาดเหรียญหนึ่งไม่เป็นไรมันแค่เงินเว้ยอือ เอาเหรียญแดงดีกว่า เหรียญแดงให้เงินเยอะกว่านะแล้วก็ไปเลยไปเลยไปเลยเย้ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรซ่อนนะชึบบินมานิดนึง เออผมว่าจะพยายามแบบดูแถวหน้าผาว่ามีอุ้ยทับมันทับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่มีนะมาดิมาดวลปืนกันเอ้ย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 มาดวลปืนกัน จ้า เดี๋ยวนะ ป้อง แล้วก็เอ่อ ห้องอะไรวะ มันต้องเข้าไหมเนี่ย อ่ะลองเข้าดูไม่ใช่เข้าไปโดนบอสตบนะแล้วก็โอ้โห ยิงเป้าเหรอ เชิบ โอ้ แล้วก็ ปึ๊บ เออเก็บของมันจะให้เงินเว้ยให้เงินให้ item ชึบจะบ้าเหรอเออ เอานะ เราไม่ครบด้วยนะแล้วก็มาตรงนี้บินเข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยลมเพื่อที่จะมาเก็บเหรียญนะแล้วก็อันนี้กระโดดข้ามมาแล้วก็ยิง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  ถ้ายิงแบบไม่เล็งอะได้อยู่ แล้วก็ฮะอันนี้ต้องทำลายเหรอไม่ได้นี่ เดินขึ้น ลูกศรเขาชี้ให้เดินขึ้นโยโอ้ไม่ ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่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 โอ้ไม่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 เอาเหรียญจังหวะนี้บอกเลยว่าผมโคตรจะงกเหรียญครับผมไปเลยว้าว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 กระโดดเข้ามาปึ๊บ มีเพื่อนซ่อนอยู่นะแล้วก็พังไปด้านล่างเออ เออหายไปคนนึงอ่ะแสดงว่าน่าจะเป็นตอนที่แบบยิงเป้าอ่ะถ้ายิงเป้าครบอ่ะน่าจะได้ช่วยเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนมีตั้งเยอะหายไปสักคนนึงมันจะเป็นอะไรล่ะแต่กะนี้มันแปลกๆนะเพื่อนมีตั้งเยอะ หายไปสักคนนึงก็ไม่เป็นไร มากิน เออได้รถมาแล้ว อ่า รถปืนรถปืนใหญ่โอ้ ว้าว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 สนุกเพลินอย่างนี้บอกเลยว่าจะมีหลุดโค้งไปเนี่ย ว้าว แล้วก็มาตรงนี้เอ้ยไปดิไปดิไปดิคือมันไม่โดน damage อยู่แล้วไงตอนนี้แบบเออเป็นรถอยู่ไอ้ไปแล้ว วู้ฮู้แล้วก็ชึบชึบชึบเดี๋ยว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 ไม่สิขึ้นมาวันนี้ดีๆก่อนแล้วก็ ว้าวเอา ว้าวกระโดดไปแล้วก็ ว้าว นี่เป็นไงแบบไม่ลดความเร็วเลยสุดยอดไปสุดยอดไปสุดยอดไปสุดยอดจริงๆเลย
Look at me. Look at me.
เออเรียบร้อยนะ ช่วยเพื่อนตัวที่สี่ได้แล้วแสดงว่าเพื่อนหายไปคนหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนมีเยอะหายไปคนหนึ่งไม่เป็นไรหรอกไปเลยโอ้ my god ว้าวเลี้ยวโค้งมาตรงนี้โอ้นี่ไงเพื่อนตัวสุดท้ายเอ้าไอเราก็นึกว่าแบบเพื่อนหายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนหายอะถูกแล้ว อ่ะขอเล่นมินิเกมก่อนพ่นไฟตรงนี้แล้วก็พ่นกล่องไปแล้วก็ไปเลยอ่ะ เวลามันจะได้ดีหน่อยแล้วก็ปึ๊บแล้วก็มาบนนี้ใช่ไหมแล้วก็เคลียร์หมาแล้วก็เคลียร์ตัวด้านหลังแล้วก็ปึ้งแล้วก็มาตรงนี้เอาปึ๊บ โอ้ my god เออ คือเคอร์บี้ร่างไฟเนี่ยถ้าเกิดว่า กดกระโดดอยู่แล้วโจมตีใช่ไหมมันจะกลายเป็นพุ่งไงแล้วมันก็เลยทำแบบให้ผมล่วงไปเลยนะ เออเคลียร์สองเคลียร์สองตัวนี้ต้องเคลียร์อยู่แล้ว ปึ๊บ ไป เรียบร้อยเนี่ย จบแล้วเหรอ บ้าจริง แมวมาแล้วจ้าโอ้โหด่านนี้เป็นด่านที่ผมจะต้องใช้ปืนนะ บอกเลยว่างานนี้มีร้อง เอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออได้อยู่ ล่าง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 นั่นแหละแล้วก็ปึ๊บบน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  โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อย่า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 ล้นอย่าล้นอย่าล้นเวลามันมีตั้งเยอะ อ้าวได้ไปครับผมแล้วก็อันนี้ เรียบร้อยนะ ทำไมไม่ไปอยู่ใกล้ๆวะจะได้แบบยิงง่ายๆหนึ่งที ปึ้งปึ้ง ตอนนี้มันจะมาคอยขัดขวางเว้ยไอ้เออแล้วก็เออ แล้วก็ด้านบน เฮ้ย จะอ๋อแค่แบบใช้เมาส์ยิงผมยังแบบทำไม่ค่อยจะได้เลยนี่ต้องใช้แบบจอยสติ๊กยิง โคตรจะ control ยากเรียบร้อยนะจึบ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 ไม่น่าจะทันเวลานะแต่ว่าได้ของอยู่มันจะมีเวลาระบุอยู่ว่าต้องทำให้ทันภายในเท่าไหร่ ซึ่งด่านนี้คือหนึ่งนาที แล้วก็บินกลับมาที่ตรงนี้นะสำหรับภารกิจในด่านนี้ก็คือการเคลียร์ด่านแล้วก็การหาเพื่อนนั่นแหละส่วนภารกิจอื่นก็ยังเป็นงงงงงงงอยู่นะว้าว อันนี้น่าจะเป็นแบบ ห้างอะที่แบบเราจะไปเจอกับบอสคิงคองอะ ไปเลย ตอนนี้แบบเป็นตัวอย่างมันสั้นกว่านี้ไงสามด่าน เพราะว่าอันนี้แบบมีให้เล่นเยอะอยู่นะ ยิงไป ย่อเพลินอยู่นะเกมนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นโซฟานะแล้วก็มาบนนี้เก็บของไป แล้วก็อุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดิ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 ผมว่าอันเนี้ย น่าจะได้ของมา ใช่จริงด้วยนะลองมาดู skill กันสิโอ้ อุ้ยโคตรได้ อึ๊บถ้าเกิดว่ากดแล้วปล่อยก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ากดแบบค้างก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่ากระโดดแล้วโจมตีก็จะประมาณนี้นะ อึ๊บถอดแป๊บหนึ่ง มาลองกินดูซิ อ้าว ฮัลโหล เอ้า กินไม่ได้ละ เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยเคอร์บี้มันโกงยังวะเอาจริงใครจะชนะเคอร์บี้ได้เนี่ยเพราะว่า monster ในโลกนี้ก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรเลยมีหนอนปล่อยไป มันก็แค่หนอนธรรมดาปล่อยมันไปเถอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คล้ายๆกับเก็บดาวในเกมมาริโอหรือเปล่าแล้วด้านบน มีของเพียบเลย เอิ่มแล้วนี่ผมต้องทำไงอ่ะ อ๋อได้อยู่เหมือนกันนะไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ ขึ้นไปขึ้นไปนี่ไงคล้ายๆกับแบบเก็บดาวในมาริโอนั่นแหละ สามารถแบบพุ่งชนได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเงินซ่อนอยู่ เห็นเพื่อนแวบๆระเบิด เออเห็นเพื่อนแวบๆอยู่ เรียบร้อยนะเพื่อนตัวที่หนึ่งไปเลยโอเคเฮ้ อะไรอะอะไรอะอะไรอะนายจะมาสู้เราได้ยังไง ไม่ต้องปลดซี่ให้ชอบปลดอยู่เรื่อยเลย อันนี้จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะ เออลวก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 เออ อ๋อเอาแล้วลุกไม่ได้ด้วย <laughs> กินเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไรได้อะเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้นะ ให้ไปทางนี้ได้ หรือว่ามันบอกทางวะให้มาตรงกลาง เออไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เจอสมบัตินะ นานี้ นี่ผมโดนล่อซื้อเหรอเนี่ย คนโลภมันก็จะประมาณนี้แหละ เออด้านล่างด้านล่างเหมือนว่าจะตันนะโอเคขึ้นไปด้านบน พอขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะมีอยู่สองด้านนะแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็กระโดดแบบพุ่งอุ้ยหัวเม่นหัวเม่นหัวเม่นเอออยากได้หัวเม่นมากกว่าแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟ ฮัลโหล เข้ามาตรงเนี้ย วอด กลับมาดีครับผมอือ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 ผมว่าน่าจะใช้ตัวไฟน่าจะชนะทางแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะโกงเหมือนกันอืออือแกจะมาสู้ฉันได้ยังไงฮะ อ่า ถึงแม้ว่าไอเทมจะหลุดแล้วยังไงฮะ อ่าโกรธเหรอโกรธเหรอโกรธเหรอฮะกดเป็นคนเดียวเหรอว้าว เอาหิมะมาจากไหนเนี่ยฮะโอ้โหแล้วก็หิมะยังโกงเนี่ย ทางที่มันแบบเคลื่อนที่ไปแม่งเป็นแบบทานน้ำแข็งด้วยต้องกิน ไม่ดิต้องกินต้องกินถอดก่อน แล้วก็กินอันนี้นะ อ่าถ้ากดแล้วปล่อยก็จะเบาๆประมาณนี้กดค้างประมาณนี้ skill มันพิเศษตรงที่เดินธรรมดาแล้วก็มันจะเคลื่อนที่เร็วเว้ยถ้าเกิดว่ากระโดดแล้วโจมตี แววไม่มีอะไรเลย ไป เออไอติมไอติมก็เอาจังหวะนี้แช่ไปแช่ไป แช่ไปสวย เฮ้ยดับไฟน่าจะเป็นภารกิจหรือเปล่า เออ เออกระโดดข้ามไป ด้านบนเหมือนว่าจะมีของ ยังไงอะ เอ้า เออขึ้นมาตรงนี้แล้วขึ้นมาบนนี้แล้วก็ เออ ไม่รู้แล้วว่าต้องทำไง อ๋อพ่นน้ำแข็งป่ะ แล้วก็ไปเลยโอ้ ทางน้ำแข็งนี้ดีนะคือมันสามารถแบบเดินฝืนได้เลยอ่ะโอ้ยอ๋อ เออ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 โอ้โห เศร้า <laughs> figure หายไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก figure เกมนี้แม่งให้เยอะ คือผมลองกลับไปเล่นด่านซ้ำมาแล้วไงมันก็ได้ figure อยู่นะถึงแม้ว่าจะเล่นด่านซ้ำ มาพ่นไฟไป ขึ้นมาบนนี้นะแล้วก็จะเจอไม่นะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นดีนะได้ตัวน้ำแข็งมาตัวน้ำแข็งมันฝืนได้อยู่ <laughs> มิตรภาพของเราแลกมาด้วยความเจ็บปวด เออผมไม่แน่ใจว่าใช่ที่เดิมไหม ฮะ ไม่ใช่ว่ะที่ใหม่ กินป่ะ ล่วงลงมาดิล่วงลงมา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  เออเหมือนว่ามันจะบอกทางนะมันจะทำให้ผมหลงได้เลยเหรอเกมเนี้ยลงมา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  อ่าอันนี้มีทางลับซ่อนอยู่นะ ไอ้เออ ไอติมนี่ผมต้องทำอะไรอะนี่ไงถ้าเกิดว่าเอาไอติมมาแปะตรงเนี้ยมันก็เป็นแผนที่ เอ่อขอเดินผ่านเลยแล้วกันนะ อย่าบอกว่าผมจะหลงทางนะ ไม่ นี่มาทางเก่านี่หว่า ไปขึ้นไปบนนี้ ใช่ไหมเนี่ยมันใช่ทางเก่าไหมเนี่ย เออ ขึ้นไปด้านบน แล้วก็อันนี้จะมีล็อกเกอร์ ดูดมาปึ๊บแล้วก็แงะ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  โอ้โห มันมีแต่โอ้ย เคอร์บี้ ไอ้ก้อนสีชมพูนรก อ้าวนี่ผมยังเล่นด่านนี้ไม่ครบเลยนะเนี่ย แต่ว่าเจอเพื่อนแล้วอ่ะ นี่บอกเลยว่าเดินมามั่วๆก็ผ่าน เราไปตบบอสกันเลยออบสิบเจ็ดตัวอ๋อ ถ้าอยากจะตบบอสเนี่ยต้องให้เพื่อนเราช่วยเว้ย บอสคิงคองเคยเจอแล้วไม่ต้องมาทำเป็นแบบคุมดำแล้วก็มีมินิเกมโผล่มาด้วยนะไปไปลุยมินิเกมกันก่อนเลยเนี่ย ปึ๊บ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 ประมาณนี้นะมันจะสไลด์แบบสเก็ตลงมาแล้วก็อึ๊บอึ๊บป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 ระมาณนี้นะแล้วก็ ไปไปปึ๊บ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 ชนได้ปะวะชนไม่ได้นะไอเราก็นึกว่าจะชนได้นะไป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 เฮ้ย เร็วดิตอนนี้แบบมันเป็นแสงนี้มันหยุดนิ่งด้วยนะ โอ้โห เราบอกเลยว่าด่านนี้ค่อนข้างจะเสียเวลานะไปไปตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ไปเลยโย จบนะ เดี๋ยวผมลองแบบมาลุยในเมฆลุยในเมฆไม่ได้นะอาจจะต้องแบบเคลียร์บอสคิงคองก่อนตอนนี้ผมเจอบอสคิงคองเนี่ยผมใช้น้ำแข็งชนะได้อยู่ดังนั้นรอบนี้ผมจะเอาเป็นดาบแล้วกัน เนี่ยมันจะได้เท่ๆหน่อยเว้ย ชาร์จแล้วก็ประมาณนี้เว้ยนั่นมันตัวอะไรนะเฮ้ย ฉันไม่เคยเห็นแกมาก่อนเลยอ้า นี่แกมันอะไรเนี่ยฮะกลมๆยนๆหมากฝรั่งหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยแกหาเรื่องกับฉันอย่างนั้นเหรอฟัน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 โอ้โหบอกเลยว่าดาบแม่งรัวรัวชาร์จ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 แล้วหมุนไปดีครับผมจังหวะนี้ครับแล้วก็เออกระโดดฟัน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 ชาร์จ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 แล้วก็มั่ว เอ้าดาบหลุดดาบหลุดดาบหลุดเอ้าดาบหลุดดาบหลุดชึบ ใครเขาจะใช้ดาวกันฮะ มีอาวุธเขาก็ต้องใช้อาวุธสิฟันไปฟันไปกระโดดหนี เห็นนะว่ามันง้างเอ้ยกระโดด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 เห็นนะว่ามันง้างตีนอยู่ เออ โอ้ my god โดนจับอีกแล้วเออนิ่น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  ไอ้จ้าจ้า แกจะไปไหนฮะ แกอย่าหนีฉันสิสไลด์เข้าไปแล้วก็ ฟัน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 กระโดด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 อุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยชึบจึบจึบ เออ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 โอ้ยพายุคิงคอง บ้าจริงบ้าจริงโอ้ เอานะเอาดาวได้ไหมดาวแล้วก็ปล่อยไปเฮ้ยดาวก็แรงอยู่นะเออปล่อยไปอาวุธผมอะอาวุธผมอะเอา หายไปต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอ เออเอานะ ปล่อยดาวไปโอ้โหบอกเลยว่าพอไม่มีอาวุธนี่ โคตรจะลำบากนะแล้วเมื่อกี้มันปล่อยไปกี่ดาววะนะอ้าว ขอดาวขอดาว ปล่อยไป อีกทีเดียว อ้าวพายุคิงคอง <laughs> หนีไม่พ้นวะ ไม่นะ โอ้ย เฮ้ยพออาวุธหลุดแล้วแบบลำบากเลยเออ ช่วยเพื่อนได้สามคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผมแล้วเหมือนว่ามันจะมีหมู่บ้านเคอร์บี้ด้วยนะเนี่ยมันจะต้องใช้เพื่อนในการสร้างบ้านด้วย